แหวนเพชรสุดหรูแบบนี้ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับมาพูดกันถึงเรื่องของแหวนเพชรที่แบบว่าไซส์อลังการมีความหายากกันบ้างนะครับมีมาด้วยกันทั้งหมดหกวงด้วยกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคิวของแหวนเขาเรียกว่าแหวนสวยหรูกันเลยแล้วกันนะครับแหวนสวยหรูหายากกันก่อนนะครับประเดิมวงแรกกันก่อนนะครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า ครับเป็นแหวนเพชรตัวสิบแปด เค White Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสอง กรัม สองจุดหนึ่งสอง กรัม ring size ห้าสิบสาม อ่ะผมบอก ring size ก่อนเลยแล้วก็มีเพชรหกสิบหกเม็ดครับหกสิบหกเม็ด ring เอ่อมีเพชรน้ำหนักครับน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตครับวงนี้ประเดิมง่ายๆกันก่อนนะครับวันนี้อันนี้คือต้องบอกนะครับว่าวงนี้ง่ายสุดในหกวงแล้วนะครับอันนี้ราคาน่ารักน่ารักประเดิมวงสวยๆกันก่อนวงนี้เป็นสินค้ามาใหม่นะครับวงนี้เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นแหวนไขว้กันแบบนี้ครับก็เป็นลักษณะที่ครับเขาทำให้เห็นไหมครับว่าเขาทำลักษณะเป็นให้มันเหมือนกับเป็นเพชรหยดน้ำนะแต่ว่าเป็นลักษณะของการเป็นเพชรประกอบนะครับเป็นเพชรประกอบให้มันเป็นรูปทรงหยดน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเรือนก็เป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นแฉกออกมาแบบนี้นะครับก็มีความสวยงามในการสวมใส่นะครับเห็นไหมคือถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะที่แบบว่าใครชอบแนวแหวนเพชรแถวอะไรแบบนี้เนี่ยก็วงนี้ครับถือว่าเป็นแบบลูกเล่นอีกหนึ่งวงวงใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับราคานะครับราคาวงนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะ สองหมื่นสองพัน บาทราคาน่ารักน่ารักกันไปเลยทีเดียวนะครับสำหรับวงนี้นะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมว่าวงแล้วแหวนก็หน้าใหญ่ๆเต็มๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่าใครชอบวงนี้ประเดิมวงที่หนึ่งกันก่อนนะครับวงนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์ห้า วงนี้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาท สองหมื่นสองพัน บาท ring size ห้าสิบสาม สามารถปรับได้บวกลบสามไซส์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับถ้าเกิดว่ามีเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะขออนุญาตมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมาอีกสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวดูแลให้เต็มที่เลยนะครับแต่สำหรับวงนี้ ring size ห้าสิบสามนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทใครกำลังตามหาแหวนเพชรแถวแบบว่าใส่สไตล์ง่ายๆแบบนี้ครับก็ขอแนะนำวงนี้เลยนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ไปดูวงต่อมากันบ้างอ่ะผมขอไล่แบบเขาเรียกว่าความสวยงามกันเลยทีเดียว วงต่อมานะครับอ่ะวันนี้มีความแปลกนะครับ พี ดี ศูนย์หนึ่งหก นะครับ พี ดี ศูนย์หนึ่งหก ครับแหวนเพชรตัวเรือน สิบแปด เค White Gold ครับอ๋อ สิบแปด เค Yellow Gold สินะครับถ้าดูจากสีแล้วแบบนี้ สิบแปด เค Yellow Gold ครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัม ห้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัมมีเพชรทั้งหมด ยี่สิบสาม เม็ดครับเพชร ยี่สิบสาม เม็ดเพชร ยี่สิบสาม เม็ดอยู่ที่ด้านข้างนะครับอยู่ที่ด้านข้างแล้วก็ตรงกลางแบบนี้นะครับซึ่งเพชร ยี่สิบสาม เม็ดแบบนี้น้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุด สี่ห้า กะรัตนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตนะครับ แล้วก็มีเพชรเป็นหยดน้ำสองเม็ดครับ เพชรหยดน้ำสองเม็ด ศูนย์จุดหนึ่งแปด กะรัตนะ แล้วก็เพชรเขาเรียกว่าเพชรกลมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เม็ด ศูนย์จุดสองเจ็ด กะรัตนะครับ วงนี้วงนี้มี Mother of Pearl ด้วย Mother of Pearl ก็คือลักษณะของการเป็นเปลือกมุกนะครับ เขาเจียเปลือกมุกให้เป็นแบบว่าเป็นทรงแบบหยดน้ำพอดีแบบนี้ เข้ารูปเข้าทรงแบบนี้ สี่ เม็ด หนึ่งจุดสามสอง กะรัตด้วยทีเดียวนะครับ อ่า เม็ดนี้วงนี้นะครับ ลักษณะเขาทำเป็นเหมือนกับเป็นใบพัด เป็นดอก clover แบบนี้ก็ไม่ก็คล้ายๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แล้วเขาก็เป็นใบตัวเขาเรียกว่าเป็น Mother of Pearl ผสมกับเพชรด้วยสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าอ่าผมถอยซูมให้ดูลักษณะแบบนี้ คือเป็นลักษณะที่แบบว่างานสไตล์แบรนด์นะสไตล์แบบนี้เขาก็นิยมทำนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าแบบว่าใส่แล้วแบบดูสวยดูหรูมากเลยทีเดียวนะครับ วงนี้นะครับ วงนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่น บาทถ้วนนะครับ สี่หมื่น บาทถ้วนๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ใครชอบแหวนที่มีสไตล์แบบนี้นะครับ ใครชอบแหวนมีสไตล์แบบนี้ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่า Mother of Pearl ก็เป็นอัญมณีประจำเดือนมิถุนาด้วยนะ ใครที่แบบว่าเกิดเดือนมิถุนาหรือแบบใครชอบงานมุกอะไรแบบนี้ก็แนะนำได้เลยนะครับสำหรับ Mother of Pearl แบบนี้สวยๆแบบนี้ต้องบอกนะครับว่าเขาเจียมุกให้เป็นลงรูปทรงแบบนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม ต้องบอกว่ามีความสวยสดงดงาม และมีดีไซน์ที่แปลกตามากเลยทีเดียวนะครับ สี่หมื่น บาทถ้วนๆกันไปเลยครับ ใครชอบวงนี้ผมก็จัดได้เลยนะครับ เห็นไหมด้านกลางก็จะเป็นตัวเพชรแบบนี้นะครับ เห็นไหมใส่แล้วก็แบบว่าใส่แล้วดูสวย แล้วก็มีแบบว่ามีความลูกเล่นมีลักษณะที่แปลกตามากเลยทีเดียว รับรองนะครับว่าหาที่ไหนไม่มีไม่มีร้านไหนทำแน่นอนครับ แล้วก็บอกว่ามีสไตล์ที่แบบว่าแปลกตามากเลยทีเดียว ผมก็คัดสรรแต่งานสวยๆมาให้ลูกค้าของเราทุกๆท่านดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบสามารถ ซี เอฟ แล้วก็บอกอีกมาได้เลยนะครับ แคปรูปนี้แล้วบอกมาได้เลยครับว่าชอบวงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ บอกได้เลยครับว่างานสวยแน่นอนทีเดียวนะครับ วันนี้ผมมีของแปลกมาให้ดูอ่ะบอกได้เลยว่าวันนี้แปลกทุกวง สวยทุกวงด้วยอ่ะวงต่อมา ผมต้องให้ดูวงก่อนเนี่ย <laughs> อ่ะผมต้องให้ดูวงก่อนนะอ่ะ พี ดี ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์สี่ ขยับโฟกัสนิดนึง พี ดี ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ ตัวเรือน สิบแปด เค White Gold ครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ด กรัม สามจุดแปดเจ็ด กรัม มีเพชรทั้งหมด แปดสิบเก้า เม็ดครับ แปดสิบเก้า เม็ด ศูนย์จุดหกหนึ่ง กะรัตนะครับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง กะรัตนะครับ center ผมขยับเข้ามาแค่ชัดเลย center center ไม่ใช่บุษราคำครับ แต่เป็น yellow diamond ครับ yellow diamond ขนาด ศูนย์จุดศูนย์เก้า กะรัตครับ หรือว่า เก้า ตังค์นะครับ เม็ดนี้เป็นทรง cushion นะครับ ความแปลกความพิเศษของวงนี้ก็คืออะไรครับ คือลักษณะของวงนี้ครับเขาจะเป็นงานเพชรสีนะครับ เป็นงานเพชรสีนะครับ เป็นงานเพชรสีที่เขาเรียกว่ามีการเขาเรียกว่าวิทยาการที่สมัยใหม่มากขึ้น ก็คือว่า เขามีการฉาบตัวสีนะครับ ถ้าเรามองจากด้านหลังแบบนี้เนี่ย เขาจะมีการฉาบตัวสีที่ด้านท้องกระเป๋อตรงนี้นะครับทำให้เพชรเนี่ยสีสวยมากยิ่งขึ้นนะพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเพชรสีชมพูทาทาสีชมพูลงไป ก็ทำให้ตัวตัวเพชรเนี่ยที่แบบสีอ่อนๆนะครับ ก็ทำให้เขาสีชมพูสีชมพูมากยิ่งขึ้น อย่างตอนนี้ตัวตัวเรือนเนี่ยเพชรเนี่ยสีเหลืองแต่อาจจะเป็นสีเหลืองอ่อน พอทาสีเข้าไปก็ทำให้เพชรเนี่ยสีเหลืองมากยิ่งขึ้น แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าตรงกลางเป็น fancy color แน่นอนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเราเอาเพชรขาวไปทากระเป๋าชมพูแบบนี้เราจะเป็นเพชรชมพูอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นเซตสีอยู่แล้วแล้วทากระเป๋าสีเพื่อให้สีสวยมากยิ่งขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะวงนี้นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับวงนี้ ring size อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับวงนี้ลักษณะเห็นไหมครับว่าเขาเป็นล้อมสามชั้นเนาะเป็นล้อมสามชั้นโดดเด่นใหญ่ๆแบบนี้เลยทีเดียวนะแล้วก็เป็นเพชรสีนะคือลักษณะที่แบบว่าใครชอบแบบว่าหลังๆนั่นคือแบบว่ามีลูกเล่นของการเป็นเพชรสีมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่แบบว่ามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะเขาล้อมสามชั้นนะผมไม่เห็นนะแล้วเขาก็มีเพชรที่ก้านอีกสองแถวด้วยนะเห็นไหมครับคือเลยต้องบอกนะครับว่าแบบลักษณะที่แบบว่าดูโดดเด่นดูใหญ่มากเลยทีเดียวอ่ะผมถอยซูมอย่างนี้เลยเห็นไหมครับว่า เราเห็นเพชรชัดๆกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับน้ำหนักเพชรรวมอย่างที่บอกไป ศูนย์จุดหกหนึ่ง นะครับแล้วก็มีเพชรกลมๆทั้งหมดอีก แปดสิบแปด เม็ดครับ ศูนย์จุดห้าสอง กะรัตแบบนี้นะครับวงนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทได้แหวนใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยทีเดียวนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับราคาน่ารักกันด้วยทีเดียวนะครับใครชอบใครชอบผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทราคาน่ารักด้วยทีเดียวนะครับเห็นไหมงานสวยแบบนี้งานสวยแบบนี้ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งวงนะครับผมบอกได้เลยครับว่าวันนี้มีแหวนสวยๆมีแหวนแบบแปลกๆเขาเรียกว่างานแบบสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนี้คือผมก็จัดแบบหกวงแบบหกแบบหกวงที่มีความโดดเด่นสไตล์แบบมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความหายากมาให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับวงนี้ อ่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ พอมีเพชรสีเหลืองแล้วเราก็ต้องมีเพชรสีชมพูใช่ไหมครับอ่าอย่างที่ผมบอกไปตะกี้ว่าถ้ากระเป๋าทาสีชมพูและเพชรข้างบนเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับเขาก็ทำให้ตัวเพชรสีชมพูสวยมากยิ่งขึ้นแบบวงนี้เลยนะครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค White Gold น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดเก้าหก กรัม สองจุดเก้าหก กรัมมีเพชรทั้งหมด สี่สิบเก้า เม็ดครับเพชร สี่สิบเก้า เม็ด ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัต ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัตนะครับเม็ดกลางขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง กะรัตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่าเม็ดละสิบตังค์เป็นทรงมาคีนะครับเป็นเพชรชมพูทรงมาคีแบบนี้นะครับอ่าวงนี้ ring size อยู่ที่ ห้าสิบสาม เนาะ ring size อยู่ที่ ห้าสิบสาม นะครับ แบบนี้แล้วมีเพชรก้านแบบนี้เพชรตัวเพชรสีขาวนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ สามสิบแปด ตังค์นะเอ้ยครับสามสิบห้า ตังค์สามสิบห้า ตังค์แล้วก็อ่ะมีทั้งหมด สี่สิบแปด เม็ดแบบนี้นะครับ โอเค ใส่แล้วสวยแบบไหนเห็นไหมคือลักษณะของแหวนเพชรมาคีครับเพชรมาคีก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะครับที่มีความแบบมีลูกเล่นมีความสวยงามนะครับ เห็นไหมครับว่าเห็นไหมอ่าพอเขาล้อมสองชั้นเนี่ยคือเขาดูสวยดูเต็มแล้วเขาดูแบบว่ามีอะไรเห็นไหมครับเริ่มบอกนะครับว่าแหวนสไตล์เนี่ยล้อมแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าร่วมสมัยนะคือแบบว่าใส่กันได้เรื่อยๆใส่กันได้สวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่าใครชอบแนวนี้ใครชอบแนวนี้ผมบอกได้เลยว่าแบบว่าคือต้องเป็นแบบว่ามีความเป็นแบบเอกลักษณ์มากๆเลยทีเดียวนะถึงจะลักษณะจะเป็นสไตล์มินิมอลนะครับแต่ว่าเป็นแบบที่แบบว่ามีทรงมูลค่านะและมีความแบบว่าพิเศษกันสุดๆไปเลยนะครับต้องบอกนะครับว่าอย่าง pink diamond เนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นสี pink ที่เขาเรียกว่าเป็นเพชรสีที่มีความหายากลำดับต้นๆนะคือถ้าเรานึกถึงนะครับเราจะเห็นแบบเพชรสีเหลืองเพชรสีน้ำตาลเพชรสีออกอมเขียวอะไรพวกนี้คือคืออาจจะเห็นในตลาดบ่อยแต่ถ้าแบบเพชรสีชมพูหรืออะไรเงี้ยต้องบอกนะครับว่าแบบมีความหายากมากแล้วเราพอเราใช้กระเปาะในเรื่องของวิทยาการเนี่ยจะทำให้แบบว่าเพชรสีชมพูสวยมากยิ่งขึ้นเนี่ยต้องเลยต้องบอกนะครับว่ามันมีมูลค่าที่ดูสูงมากยิ่งขึ้นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวงนี้นะอยู่ราคาที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับแหวนเพชรวงนี้นะครับใครชอบใครชอบงานแนวนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับผมบอกได้เลยว่างานมีไม่บ่อยนะงานสไตล์เพชรแฟนซีแบบนี้เนี่ยงานมีไม่บ่อยถ้าเกิดว่าผมมีผมจะเอามารีวิวให้ดูเรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่วงนี้ก็อยากแนะนำนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครอยากมีแบบเพชรสีไว้ในครอบครองแนะนำเลยทีเดียวนะครับงานนี้สวยแน่นอนเลยนะครับ และผมยังมีเพชรแฟนซีอยู่อีกหนึ่งวงเพชรหนึ่งวงก็คือ วงชมพูอีกหนึ่งวงครับวงนี้เขาจะชมพูอ่อนลงมานิดนึงแต่เม็ดเขาใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ พี ดี ศูนย์ศูนย์สาม นะครับอ่าเป็นนี้เป็นนี้ พี ดี ศูนย์ศูนย์สาม นะครับตัวเดิมเป็น สิบแปด เค ไวโกครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดห้าหก กรัม สองจุดห้าหก กรัมมีเพชรทั้งหมด สี่สิบสาม เม็ดครับเพชร สี่สิบสาม เม็ดครับอ่าตรงนี้นะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่ กะรัตนะ ศูนย์จุดสามสี่ กะรัตนะครับและเม็ดกลางเม็ดกลางเป็นทรงไข่กันบ้างเป็นทรงไข่ครับน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตังค์นะบอกได้เลยว่าน้ำหนักเม็ดตรงกลางเนี่ยใหญ่มากยิ่งขึ้นนะยี่สิบสี่ ตังค์เลยทีเดียวแล้วก็มีเพชรล้อมนะครับเห็นไหมครับว่าเพชรล้อมเนี่ยเขามีสองชั้นนะขยับนิดนึง ชั้นในอ่ะชั้นในเป็นสีชมพูนะครับชั้นในเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับแบบนี้นะครับแล้วเขาก็ชุบเป็นสีชมพูตัวพิงค์ซ้ำอีกรอบนะครับเพชรสีชมพูด้านในครับยี่สิบสอง เม็ด ศูนย์จุดศูนย์สอง กะรัตนะ ศูนย์จุดศูนย์สอง กะรัตแล้วก็เพชรขาวล้อมรอบอีกหนึ่งชั้นครับยี่สิบ เม็ดครับ ศูนย์จุดศูนย์หก กะรัตแบบนี้นะครับ วงนี้มีความเรียบง่ายนะวงนี้มีความเรียบง่ายคือวงนี้เขาจะแบบว่าไม่ได้มีก้านไม่มีอะไรคือแบบเป็นเหมือนกับแบบว่าชมพูแล้วก็ล้อมเพชรชั้นหนึ่งแบบนี้ให้มีความสวยงามแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลแบบนี้ครับแต่ใส่ก็ได้แบบเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วต้องบอกนะครับว่า pink diamond เม็ดนี้เม็ดใหญ่ทีเดียวนะครับ ศูนย์จุดสองสี่ กะรัตคือเม็ดใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวผมต้องบอกนะครับว่าหลายๆคนบอกว่าอีกยี่สิบสี่ตังค์ใหญ่ยังไงผมบอกได้เลยนะครับว่า ยิ่งเม็ดใหญ่กว่านี้แบบขึ้น สามสิบ ขึ้น ห้าสิบ เนี่ยราคาขึ้นแบบว่าแบบกระฉูดไปเลยนะครับ คือต้องบอกนะครับว่า pink diamond เห็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าราคาสูงมากเลยทีเดียว นี่ขนาดเป็น pink diamond ที่แบบสีอ่อนนะครับ แล้วก็ทำให้แบบว่าตัวฉาบให้ดูสวยมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดว่าสีเข้มกว่านี้หรือสีเท่าแบบนี้เนี่ยราคาหลักแสนได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่า pink diamond นี่คือแบบว่าราคาแบบสุดๆไปเลยทีเดียวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบแนวนี้ผมแนะนำนะครับ คือเป็นงานที่แบบว่ามีเกิดความสวยงามนะครับ ใครชอบ pink diamond ผมแนะนำงานสไตล์นี้เลยนะครับ วงนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้แหวน pink diamond ได้แหวนเพชรชมพูไปในครอบครองเลยนะครับ ต้องบอกได้เลยครับว่าสีหวานนะครับ วงนี้สีหวานนะ และเป็นสไตล์ที่แบบว่าเรียบหรูสไตล์มินิมอลได้แบบกำลังดีเลยทีเดียวนะครับใครชอบเช่นเคยครับ ใครชอบฝากไว้ด้วยนะครับ ใครชอบฝากไว้ด้วยเห็นไหมพอผมใส่แล้วแบบเรียบง่ายดูสวยหรูใช่ไหมครับอ่าวงนี้ ring size ห้าสิบสามนะ เช่นเดียวกัน ring size ห้าสิบสามทำไซส์ได้ ผมดูแลให้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ring size ห้าสิบสามอ่าอย่างที่บอกครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครชอบวงนี้ฝากด้วยนะครับ และวงสุดท้ายนะครับ เราจัดแบบหน้าใหญ่ๆเต็มๆกันไปเลยครับ วงนี้นะครับ พี ดี ศูนย์หนึ่งห้า ครับ พี ดี ศูนย์หนึ่งห้า ตัวเดิมเป็น สิบแปด เค white gold ครับ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าสาม กรัม เจ็ดจุดเก้าสาม กรัม เจ็ดจุดเก้าสาม กรัมนะครับ มีเพชรทั้งหมด ห้าสิบสาม เม็ดเลยทีเดียวครับ เพชร ห้าสิบสาม เม็ดแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่า ผมให้รายละเอียดก่อนนะครับ ว่าเพชร ห้าสิบสาม เม็ด สองจุดห้าศูนย์ กะรัตนะ สองจุดห้าศูนย์ กะรัตนะครับ ความใหญ่เขาอยู่ที่เพชรตรงกลางนะ เห็นไหม ตรงกลางเนี่ยเป็นเพชรประกอบนะครับ เป็นเพชรประกอบลักษณะของการเป็นเพชรประกอบที่แบบว่าเขาเจียมุมนะครับ เห็นไหมว่าเขาไม่ได้มีเตยครับ เขาเจียมุมแล้วก็ฝังให้มันแบบพอดีพอดี ให้เป็นเสมือนกับเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าไซส์นี้แบบลักษณะแบบว่า แปดถึงเก้า กะรัตแบบนี้ก็ ก็ถึงนะ วงนี้แบบว่าหน้าใหญ่มากเลยทีเดียว และถ้าเกิดว่าไซส์แบบนี้คือราคาแบบเป็นหลักล้าน อ่ะ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเม็ดนี้เป็นเพชรเม็ดเดียวเดียวเม็ดเดียวเนี่ย ราคาเกินหลายล้านด้วยไม่ใช่ล้านเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ กะรัตนะ และตรงกลางนะครับ ตรงกลางประกอบด้วยเพชร เก้า เม็ดเนี่ย เพชร เก้า เม็ดเนี่ย รวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กะรัตนะ หนึ่งจุดแปดเจ็ด กะรัตนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าหายากมาก แล้วก็ลักษณะการเจียผมให้ดูนะ เห็นไหม คือเขาใช้เพชรยาวเป็นลักษณะเห็นไหมว่าพอเจียต้องใช้เพชรยาวแบบนี้ คือการหาลักษณะของเพชรที่แบบว่าทรงยาวๆแบบนี้ก็หายากมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเดี๋ยวเรามาฟังราคากันดีกว่าว่าจะราคาเท่าไหร่กันดีเนาะ เออ แล้วก็เพชรล้อมนะครับ สี่สิบสี่ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดหกสาม กะรัตนะ ศูนย์จุดหกสาม กะรัตนะครับ ราคาครับ ราคาวงนี้อยู่ที่ สี่แสน สองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับสำหรับแหวนเพชร Emerald Cut เม็ดนี้ครับ Emerald Cut ทรงประกอบเม็ดนี้ครับผมบอกได้เลยว่าใหญ่เต็มๆนะใหญ่เต็มๆคือใครชอบแนวใหญ่ๆครับผมบอกได้เลยว่าวงนี้ตอบโจทย์ครับวงนี้อยากตอบโจทย์งานแบบงานใหญ่งานเต็มแบบนี้เลยทีเดียว ring size วงนี้อยู่ที่ห้าสิบสองนะเดี๋ยวผมทำไซส์ให้ได้นะครับผมดูแลให้ได้เต็มที่เลยทีเดียวนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทครับ สี่แสนสองหมื่น บาทสำหรับแหวนเพชรหน้าใหญ่ๆวงนี้นะครับก็ตัวข้างในครับตัวข้างในนะครับอยู่ที่สิบสี่คูณสิบมิลลิเมตรครับสิบสี่คูณสิบมิลลิเมตรครับรวมๆนะครับผมก็มองว่าหน้าเกือบๆยี่สิบมิลได้เลยทีเดียวนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครชอบวงสุดท้ายวงนี้ใครชอบแบบหน้าใหญ่ๆแหวนหน้าใหญ่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวเนี่ยวงนี้หลายล้านใช้คำว่าหลายล้านเลยทีเดียวนะหลายล้านเลยอ่ะเออคือแบบว่าคล้ายๆแบบว่าแบบเพชรแบบสิบกว่ากะรัตแบบนี้ก็คือแบบเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาแบบกระฉูดมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบวงนี้ใครชอบให้แบบได้ใส่เพชรได้ใหญ่แต่ราคาเบาๆนะวงนี้แค่ สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าเทียบกับมูลค่าของเพชรเม็ดใหญ่เม็ดเดียวเนี่ยรับรองว่าคุ้มกันสุดๆไปเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวงสุดท้าย สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สามโอเคสาม สอง หนึ่ง action โอเคสาม สอง หนึ่ง action และก่อนจากกันนะครับเห็นไหมครับว่าวันนี้มีอะไรที่แบบว่าอลังการงานสร้างให้ดูกันเต็มๆใช่ไหมนะครับอ่ามีความแปลกตากันพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแหวนแถวง่ายๆวงนี้ก่อน สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน เริ่มจาก สองหมื่นสองพัน ก่อน เพชรสีเหลืองครับ สี่หมื่นห้าพัน สี่หมื่นห้าพัน นะ อ่าเพชรชมพูทรงมาคีครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับต่อมาครับเพชรชมพูตัวไข่วงนี้ครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Mother of Pearl ครับ Mother of Pearl วงนี้ครับ สี่หมื่น บาทถ้วนนะครับและทรงใหญ่ๆมรกตวงนี้นะครับทรง Emerald Cut เม็ดนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับชอบเม็ดไหนครับชอบวงไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอีกดูแลให้ได้เต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับรีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้ครับใครสนใจวงไหนครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางไลน์แอดก็ได้ครับทางโทรศัพท์ก็ได้แวะมาชมทางร้านครับสามารถทำนัดหมายได้เลยนะครับร้านอยู่บนถนนมเหศักดิ์สีลมนี่เองครับก็โอเคครับมาเจอกันได้เลยนะครับเราก็ยังมีสินค้ามากมายให้ชมแบบนี้กันในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ